วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวปังปัง 85 องศา ขนมปังเจ้าดังที่ท่าน้ำนนท์นะคะ เราสั่งมา 3 ไส้จุกๆ ไปเลยจ้า ไปลองชิมกัน
นี่เธอวันนี้เราจะมา
เนี่ยนะคะเราก็จะได้ขนมปัง
รีวิวขนมปังนะคะ
3 หน้าแบบนี้เขาแพ็กเกจมาอย่างดีนะ
ใช่ขอบคุณค่ะ
ห่อ bubble แล้วก็ใส่กล่องมาส่งเคอรี่แบบส่งแบบรวดเร็วมาก
อันนี้เป็นรสฝอยทองนะ
มาดูหน้าแรกเลยจ้า
โอ้
ฝอยทองจ้า ดูเธอ ฝอยทองจุกๆหอมๆ
ไส้เยอะจริงเลยเธอ ดูดิ
ขนมปัง
ไส้จุกๆเลยเด้อขนมปังโคตรนิ่มเลยอ่ะเดี๋ยวชิมกัน
คือนิ่มกำลังดีกรุบแล้วก็ไส้ฝอยทองอ่ะคือหวานกำลังดีอ่ะคือหอมไข่หอมเนี่ยไม่หวานจ๋าเลยอ่ะคือกินแล้วไม่เลี่ยนอ่ะกินได้แบบทั้งอันนะคะ
อร่อยอ่ะ ขนมปังนุ่ม
สตังฟินมากชีเลิฟฝอยทองเหมือนกันเด้อ
หอมฝอยทองอ่ะหอมแบบ หอมไข่เลยเธอ ไส้เยอะจริงดูดิ
มาไส้ต่อไปนะคะ
ต่อพริกเผานะจ๊ะ
เป็นไส้โปรดของสตังและคุณแม่นะคะ ก็คือ
นี่ ดูดิ
พริกเผาหมูหยองช่ำๆหมูหยองคือจุกๆโคตรแน่นเลยเธอ
โอ้อย่างแน่นน่ะจริง ดูดิ แน่นๆเลยอ่ะเธอ
แล้วดู
โอ้โหไม่ไหว
พริกเผาอยู่ข้างในและขนมปังคือดีงามมาก
ไส้ปวดขยับหน้ามาเลยค่ะ ขยับหน้ามาค่ะ
สตัง ฟินมากเลยลูก
ฟิน
ไส้ต่อไปเป็นของโปรดของนานะคะ ก็คือไส้ลูกเกดไข่เค็มจ้า
โอ้ลูกเกดไข่เค็มเลย ดูลูกเกดจุกๆไข่เค็มเยอะๆอ่ะ
ลูกเกดจุกๆไข่เค็มหอมๆนี่จ้ะ
ดูลูกเกดไม่หยิบก็มีโอเค
ชิมไปคือกลิ่นไข่เค็มออกชัด
ไข่เค็มดี
อร่อยมากกินกับลูกเกดหวานหน่อยๆขนมปังนุ่มๆ ดีงามค่ะเธอนี่ขนาดเราออกแช่ตู้เย็นมาเมื่อวาน 1คืนนะ
คือออกจากตู้เย็นมาก็ยังอร่อยเลยนะ ยังนุ่มอยู่เลยอ่ะ ไม่ต้องเวฟเลยเนาะ
ออกมาก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
แค่แช่ช่องตู้เย็นเฉยๆอ่ะแล้วก็มาหากิน
ต้องชิมกันนะโคตรคุ้มเลยค่ะ
มักถุงไว้